กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับ วันนี้นะเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เซิร์ฟปิดปรับปรุงนะครับผมสวัสดีวันพฤหัสด้วยนะครับเซิร์ฟปิดปรับปรุงนะครับมาพร้อมกับกิจกรรม Captain Tsubasa นะครับผม volume สองแล้วนะครับ จากภาคที่แล้วนะครับ volume หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะได้นะครับร่างเมสซี่ฟรีนะครับแล้วก็ร่างของหลุยส์โซเรสนะครับแล้วก็ยังมีร่างของคุโบะด้วยนะฮะซึ่งเป็นการ featuring นะฮะคราวนี้นะครับก็คงถึงคิวของ Neymar แล้วนะครับผมคิดว่า น่าจะมีร่าง Neymar นะครับ featuring กับซึบาสะนะครับมาแจกให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจนะครับไม่แพ้กันนะครับก็คือ Player of the Week นั่นเองนะครับรอบนี้มาสองสีด้วยกันนะครับผมฮีโร่สายม่วงและก็ฮีโร่สายเขียวนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการยืนยันแพ็คเขียวไปนะครับวันนี้ก็มาสรุปให้ฟังอีกนะครับมาด้วยกันนะครับสี่นักเตะนะครับจากสองสีครับสองสายนะครับผม นักเตะฮีโร่สายม่วงนะครับพบกับเวนิซิอุสนะครับผมแล้วก็ฮาวินะครับส่วนสายเขียวนะครับก็พบกับแอนเดอร์สันนะครับแล้วก็เฟอร์มินโลเปสนะฮะเรามาดูนะครับผมสไตล์การเล่นนะครับของ European Club Championship นะฮะเวนิซิอุสนะครับเป็นสไตล์ Prolific Winger นะครับผมคาดว่าจะเป็นฟอร์ม A นะครับ Overall อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะจ๊ะ แล้วก็ฮาวินะครับฟอร์ม A เช่นกันนะครับจะมีสกิล super sub มาให้ด้วยนะครับผมอยู่ในตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะครับจากลิเวอร์พูลครับผมต่อไปนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะมีอ่า booster มาแบบใหม่ด้วยนะครับเป็น Passing บวกสามนะครับผมตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับผมการ์ดเขียวครับเอนเดอร์สันนะครับผมก็จะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบหก นะฮะใครที่ยังไม่มีผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากนะฮะแล้วก็จะมีนะครับผมเฟอร์มินโลเปสนะครับมาจาก เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับผมค่าพลัง Overall นะครับผมคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับมาในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับเป็นกองกลางตัวรุกนะครับแล้วก็ยังยืนได้อีกหลายตำแหน่งนะครับ เพื่อนๆอยากได้นักเตะคนไหนเข้ามาเสริมทีมบ้างนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะฮะส่วนนักเตะนะครับผมอีก สิบแปด คนนะครับจากสองแพ็คนี้นะครับแพ็คสายเขียวแล้วก็แพ็คสายม่วงนะครับจะเป็นใครนะครับวันนี้นะครับบ่ายสามนะครับเซิร์ฟเปิดเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าจะมีใครบ้างนะครับและนี่ก็คือนะครับผม การสรุปนะครับ update นะครับจากช่อง Blitz Error นะครับก็เป็นการชิมลางนะครับผม update คร่าวๆแล้วกันนะครับว่า update วันนี้นะครับเวอร์ชัน patch ใหม่ครับประจำวันพฤหัสนี้นะครับก็จะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นกิจกรรม Captain Tsubasa นะครับ volume สองนะครับผมอย่างน้อยต้องมี Neymar ฟรีหนึ่งตัวแน่นอนนะครับผมซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้ข่าวแว่วๆมานะครับจากหลายแหล่งข่าวนะครับว่า Neymar นั้นได้ย้ายทีมนะครับไปอยู่ทีมบ้านเกิดแล้วนะครับคิดว่าคงไม่พลาดจากนี้แน่นอนนะฮะซึ่ง Neymar นั้นก็เป็น partner กับทางเกม efootball สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ผมคิดว่าต้องมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับวันนี้ครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยแล้วกันนะฮะก็ตั้งใจทำนะครับผมถือว่าเป็นการอ่ามาร่วมสนุกนะครับมาร่วมสร้างสีสันให้กับการเล่นเกมของพวกเรานะครับผมก็จะมีความรู้นะครับแล้วก็มีข่าวสาร update ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันนะครับกับคลิปต่อไปที่ผมจะลงแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ